สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Infinity Books กันอีกครั้งนะคะ ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster โนมิเช่นเคยนะจ๊ะ แล้วก็ในรอบสัปดาห์นี้ค่ะอยากจะเอาหนังสือ ต้องบอกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะ หนังสือจากไต้หวันวงเล็บเวอร์ชันแปลมารีวิวให้ทุกท่านได้ฟัง หนังสือเล่มนี้มีชื่อค่อนข้างยาวนะคะ มีชื่อว่าที่ร้านอูคิกิมีคนเปลี่ยนชะตาชีวิตให้คุณได้ เขียนโดยคุณหลินถิงอี แปลโดยคุณชาญธนประกอบ หน้าปกเขียนว่าชั้นบนสุดของร้านมีองค์กรลับที่เขียนบทเปลี่ยนชีวิตให้คุณได้ดั่งใจต้องการ หากคุณเขียนบทเปลี่ยนชีวิตตัวเองได้ คุณจะเขียนขึ้นใหม่อย่างไร จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ปิกโกโล หน้าปกเนี่ยจะเป็นเหมือนกับร้านกินดื่มเนาะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นเนาะ พวกอิซากายะเนี่ยเป็นภาษาจีนนะคะ แล้วก็ในนั้นก็มีคนทำงานนั่งกินนั่งดื่มอยู่ ก็หน้าร้านมีแมวน้อยหนึ่งตัว ปกนี่จะเป็นสีพื้นเนาะ โทนจะเป็นขาวกับดำ หลังปกเขียนว่าเมื่อผมเขียนบทเสร็จ คุณจะได้ชีวิตใหม่ของคุณทันที ณ ร้านอูคิกิ อิซากายะริมถนนของซีเหมินติง ดาวทาวในไทเป มีองค์กรลับที่แสนประหลาดอยู่องค์กรหนึ่ง องค์กรนั้นชื่อว่าอั้นเจ๋อว่ากันว่าพวกเขาทำงานกันที่ห้องลับใต้หลังคา งานที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของคนได้ แต่การทำงานขององค์กรนี้ต้องทำกันอย่างลับๆ เพราะไม่ถูกกฎหมายสักเท่าไหร่ ชะตาชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้ย่อมต้องแลกกับอะไรบางอย่าง เมื่อยามรัตติกาลมาเยือน ผมจะทำหน้าที่เขียนบทให้กับองค์กรนี้ ยิ่งนานวันก็ยิ่งพบว่าคนที่อยากเปลี่ยนชะตาชีวิตของตนเองนั้นมีมากมายเหลือเกิน เอาล่ะค่ะ สนนราคาเต็มของหนังสือเล่มนี้ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท จำนวนหน้าแบบเต็มๆก็ สองร้อยหกสิบเจ็ด หน้า จริงๆแล้วต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องแนวแฟนตาซีนั่นแหละ แต่ว่าเป็นแนวแฟนตาซีที่ทำให้เราอะคิดถึงชีวิตของเรามากๆเลย เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนชะตาชีวิตเราได้ เช่นเดียวกันนะ เราอยากจะเขียนว่าอะไร ถ้าเป็นเราเราคงอยากจะเขียนว่าเออเราอยากถูกลอตเตอรี่อยากรวยอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ส่วนตัวนะ พูดถึงคำนี้บ่อยมาก แต่ว่าในเรื่องนี้มันก็จะมีความปรารถนาที่แตกต่างกันออกไปตามลักษณะพื้นฐานความรู้สึกของชีวิตคน ในนี้เขียนว่าคนทุกคนต่างเคยรู้สึกไม่พอใจในชีวิตของตน แต่ก็รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้ เราจะถามคุณย้ำอีกทีในตอนนี้นะว่าถ้าคุณเลือกได้คุณอยากเป็นใคร ในนี้จะมีหลักๆสามคน ได้แก่ผู้หญิงบนลู่วิ่ง คุณครูผู้ตกอยู่ในความมืด และมาดามแม็กเบธ อ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันจะมีเรื่องแบบอารมณ์จบในตอนเนาะ มันจะไม่ใช่เรื่องยาวที่ขมวดปมเป็นเรื่องเดียวกันนะคะ จบในตอนแต่ว่าพื้นฐานของร้านก็จะอยู่ที่อันเจีย คือในช่วงปกติแล้วเนี่ยชั้นล่างก็จะเป็นอิซากายะนะ ซึ่งเจ้าของร้านอิซากายะเนี่ยก็เหมือนกับมาเช่าที่อีกทีนึง แต่ว่าชั้นบนอย่างที่บอกค่ะก็จะเป็นที่ทำงานขององค์กรลับที่ว่า ซึ่งต้องบอกว่าเราก็จะเรียกคนที่เหมือนกับเป็นตัวท็อปว่าผู้กำกับ แล้วก็พูดตามตรงอีกว่า ในโลกนี้ไม่ค่อยได้มีเรียกว่าไม่มีใครเลยดีกว่าที่จะได้พบกับผู้กำกับนะคะแต่ว่าพระเอกของเราควรจะเรียกพระเอกดีไหมมันดูเป็นทั้งตัวดีตัวร้ายเนาะเป็นผู้เขียนบทคือมีหน้าที่ในการเขียนละครชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะซึ่งข้อเท็จจริงก็คือว่ามันมีกฎที่ค่อนข้างจะหนักหนาเหมือนกันว่าถ้าคุณจะใช้บริการเนี่ยคุณต้องมอบทรัพย์สมบัติทุกอย่างที่คุณมีเป็นทรัพย์สมบัติคุณนั่นหมายความว่าเออโอเคอาจจะโชคดีว่าถ้าเกิดคุณสมมติแบบมีพ่อแม่อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเอาสมบัติพ่อแม่คือเอาสมบัติคุณแต่วงเล็บถ้าคุณมีเยอะก็เป็นปัญหาเนาะณขนาดนั้นมามอบให้กับองค์กรนี้แล้วเขาก็จะดำเนินการเขียนบทให้คุณแล้วก็หมายความว่าถ้าคุณได้เป็นบทอะไรนั้นคุณก็จะต้องอยู่กับบทนั้นไปทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าอ่ะมันก็มีคนมาให้จริงๆคนมา recruit เนาะ recruit พระเอกของเราให้ไปเขียนบทเพราะบอกว่าเออหน่วยก้านคุณดีเดี๋ยวคุณเป็นนักเขียนคุณเขียนได้นะคะก็ให้เขียนบทชีวิตซึ่งเราก็ว่าคอนเซปต์นี้มันดูแปลกแต่ว่าพระเอกเราก็ตกลงปรงใจว่าจะเขียนกลายว่าคนแรกที่มาจ้างเนี่ยเธอก็มีสามีที่รักเธอดีแต่ว่าเธอเป็นโรคทางช่วงล่างของขาเธอไปเนี่ยพิการ แล้ววันหนึ่งเธอก็เหมือนกับมีเพื่อนของเธอเนาะเธอก็ดูชีวิตเพื่อนของเธออ่ะสมมติสามีเราก็เป็นหมอเหมือนกันเราพิการสามีเป็นหมอแต่สามีก็มีตังมีฐานะทางสังคมดีเหมือนกันแต่เพื่อนเนี่ยนอกจากไม่พิการแล้วสามีก็คือแบบเป็นหมอเหมือนกันแต่อารมณ์เปิด grand opening โอ้โหสาขาอะไรใหญ่โตแบบรวยกว่าเราเฮ้ยชีวิตดีกว่าเราทุกอย่างอ่ามาแล้วคนแรกผู้หญิงบนลู่วิ่งก็เลยบอกว่าอยากจะมีชีวิตเหมือนกับเพื่อนนะคือขอแบบเปลี่ยนชีวิตไปเป็นคนนั้นก็ได้ทำการเขียนบทให้ปรากฏว่าพอเขียนเสร็จคือเราก็งงว่าเขียนเสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนได้เลยเหรอแต่ว่าพระเอกเราก็บอกว่าเฮ้ยแปลกมากเลยไม่รู้ว่าองค์กรนี้ทำไงคือพอเขียนเสร็จปุ๊บชีวิตเปลี่ยนทันทีเลยหลังจากมอบสมบัติให้ทั้งหมดนะผู้หญิงก็คือแบบโอเคเอาอะไรมาแลกก็ไปเลยเธอก็ได้ชีวิตสมใจอยากจริงคือเธอก็รวย แล้วเธอก็สามารถที่จะเดินได้แต่ทันใดนั้นเองชีวิตเธอก็ไม่ได้มีความสุขอะเธอเคยคิดว่าเธอมีความสุขแต่นึกออกไหมว่าพอมันเปลี่ยนชีวิตปุ๊บอะคนรอบข้างตัวเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนด้วยเนาะนั่นหมายความว่าสามีเรามันก็อาจจะไม่ได้เป็นสามีที่น่ารักเหมือนเดิมเราอะมีกำลังวังชาจริงแต่เรากลายเป็นผู้หญิงคนนั้นอะที่เราอยากจะเป็น แต่สุดท้ายมันก็จะค้นพบว่าคนเรามันมีความทุกข์กันคนละรูปแบบหรือต่อให้ชีวิตเราอยู่บนกองเงินกองทองอันนี้เราก็ไม่อยากจะเชื่อนะทุกท่าน ชีวิตเราดูเหมือนจะ perfect มากแต่ทุกคนมีความทุกข์เป็นของตัวเองเธอก็เลยแบบอ้าวรายแรกมาแล้วนะขอมีชีวิตเดิมได้ไหมขอกลับไปเป็นคนที่เออช่วงล่างต้องนั่งรถเข็นตลอดชีวิตยอมเอาทีนี้เราก็งงและเรื่องแรกเปิดมาคือ ไม่พึงพอใจในสินค้าขอเปลี่ยนกลับคืนอ่ะทิ้งทวนไปแค่นี้ก่อนว่าตอนจบจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันเรื่องที่สองก็คือเรื่องของชายคนหนึ่งซึ่งชีวิตถูกรังแกมาตลอดชีวิตเป็นเด็กก็เหมือนกับไม่เอาอ่าวเนาะไม่สู้คนถูกรังแกก็คือเหมือนเป็นคนที่มีความรู้สึกตลอดเวลาว่าเราอ่ะมันเป็นคนที่แบบผู้แพ้อยากจะมีชีวิตเหมือนกับคนที่เคยแบบดูเพื่อนน่ะที่อาจจะกลั่นแกล้งเราหรืออะไรอย่างนี้นะเฮ้ยทำไมบางคนที่เรารู้สึกว่าเขาได้กระทำเราตอนเด็กๆโตมาคือเราแบบเอ๊ะแทนที่มันเหมือนกับเรื่องว่าเราถูกแกล้งโตขึ้นมาชีวิตเราน่าจะไม่ถูกแกล้งแต่ว่าเอ๊ะคนที่แกล้งเราอ่ะมันน่าจะมีชีวิตที่ตกต่ำอ่ะสมมติเนาะในเชิงแบบว่ามันทำอะไรต้องได้อย่างนั้นสิปรากฏว่าคนที่เป็นเวอร์ชั่นนั้นอ่ะนะคนที่มาทำไม่ดีกับเราเฮ้ยมันก็ดันได้ดีกว่าเราอ่ะอะไรแบบเนี้ยแล้วชีวิตเราก็คือพอถูกกลั่นแกล้งเนี่ยมันฝังใจมันกลายเป็นปมก็ทำให้เรากลายเป็นคนเดิมๆอ่ะคือเป็นคนที่แบบทำงานก็งานอย่างนั้นอย่างนั้นนะคะแถมแบบครอบครัวเราก็ไม่ได้สุขสบายลูกก็มามีปัญหาอีกอะไรแบบเนี้ยซึ่งก็เลยขอเปลี่ยนชีวิตนะขอให้แบบจากที่เราเป็นคนถูกกลั่นแกล้งเนี่ยคือขอให้เรามีพลังขึ้นมาโดยที่เราจะไม่ได้เป็นคนเดิมอ่ะคือเปลี่ยนตัวเองจากคนเดิมก็เลยกลายเป็นคนใหม่ อ่ะมันก็เหมือนดูดีเหมือนกันก็คือแบบโหกลายเป็นคนที่แบบมีชื่อเสียง อ่ะคือแต่เดิมไปเป็นครูงี้เนาะแต่ก็กลายเป็นคนที่แบบประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงแต่ก็ทุกชีวิตเนาะอย่างที่มันป้ายมันได้เตือนจริง ทุกชีวิตเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่ถูกแลกขึ้นมาในนี้ก็บอกว่าคือการเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขการเป็นคนมีชื่อเสียงเนี่ย มันก็ไม่ได้ทำให้เหมือนกับว่าเรามีครอบครัวเนี่ย เอาครอบครัวเราก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนี่หว่าอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญเออนี่แปลกมากเลยคือความรู้สึกของการเป็นคนเดิมคนที่ไม่ได้ชนะอะต่อให้มีชื่อเสียงต่อให้แบบอุ้ยแบบไปไหนคนรู้จักเนี่ยเราน่าจะรู้สึกดีขึ้นถูกไหมมันเหมือนเราไม่ใช่คนขี้แพ้เมื่อวันก่อนแต่ทำไมความรู้สึกเออนี่ก็แปลกใจเหมือนกันว่าแล้วเขียนบทอีท่าไหนเนาะความรู้สึกของความพ่ายแพ้เนี่ย หรือความรู้สึกที่มันยังหม่นๆในเวอร์ชั่นแบบดั้งเดิมอ่ะมันยังคงอยู่ ที่สำคัญก็คือว่าพอเราหงุดหงิดพอเราพยายามที่จะทำอะไรที่แบบคือเราไม่มีชีวิตในการเป็นส่วนตัวเลยอะนะคะแต่ว่า ในในทางเดียวกันเนาะชีวิตในด้านการงานเนี่ยเราก็เหมือนกับไปดีขึ้นเรื่อยๆเรื่องนี้ก็เหมือนกับตั้งคำถามกันว่าอ้าวแล้วจะจบอย่างไรนะเรื่องที่สองคือหลักๆมันมีเพียงสามเรื่องเท่านั้นเรื่องที่สามเนี่ยเกี่ยวข้องโดยตรงกับนักเขียนคนเขียนบทเนี่ยเขาก็มีปมว่า จริงๆชีวิตเขาไม่เหลืออะไรแล้วนะแต่เดิมเนี่ย คือมันเหมือนอารมณ์สังกตายอยากตายแบบเพราะว่าเขามีผู้หญิงที่เขารักมากคนหนึ่งผู้หญิงคนนี้เธอเป็นเหมือนกับนักแสดงละครเวที แล้วการแสดงละครเวทีของไต้หวันนี่ดูซีเรียสมากนะว่าแบบใครจะได้บทนำเธอก็เริ่มต้นจากการแบบก็คนเราเนาะเริ่มจากศูนย์แต่ว่ามีใจรักก็ฝึกฝนฝึกฝนอยากที่จะเข้าเหมือนกับอารมณ์คณะละครนี้ถ้าเข้าแล้วเนี่ยชีวิตจะดีแบบเนาะหรือว่าเข้าแล้วพอเข้าได้เอ้าแข่งต่อก็คือว่าต้องให้เป็นเหมือนกับตัวเอกของเรื่องในขณะที่เธอเนี่ยเหมือนกับจะได้ทุกอย่างละวันหนึ่งก็ มากับมากับแฟนก็คือคนเขียนบทเนี่ยนะไปกับแฟนแล้วก็เกิดอุบัติเหตุรถยนต์เสียชีวิตนักเขียนก็เลยเหมือนกับชีวิตมันก็ไม่ได้เหลืออะไรแล้วอะไรเงี้ยค่ะปรากฏว่าคนที่มาขอร้องความช่วยเหลือเนี่ยกลายเป็นเพื่อนของแฟนเก่าเขาที่เสียชีวิตไปแล้วกลายว่ามันก็ไปกระทบกับปมเดิมของเขาเพราะว่าสุดท้ายเขาก็ไปรู้มาว่าเพื่อนรักเนาะ เพื่อนรักเฮ้ยมันหักเหลี่ยมโหดนี่หว่าจริงๆเพื่อนของแฟนเก่าเขาเนี่ยอดีตแฟนที่เสียชีวิตเนี่ยเคยแบบจริงๆก็เป็นเพื่อนที่ดีกันมาถึงจุดหนึ่งจนกระทั่งเหมือนเป็นคู่นางกับคู่นางตัวเอกของโรงละครเนี่ย มันเบียดกันมันก็เลยทำให้เอ่อเหมือนกับความอิจฉาริษยาในความชิงดีชิงเด่นนั่นน่ะส่งผลกลับมาทำร้ายอดีตแฟนที่เสียชีวิตของเขาแต่ว่าตอนแรกที่เขาเจอกับเธอเนี่ย เอ่อจริงๆแล้วเธอเองเหมือนกับมีชีวิตที่เขาคาดไม่ถึงคือหมายความว่าณช่วงห่วงเวลาขนาดนั้นเนี่ยทั้งแฟนเขาแล้วก็ผู้หญิงคนเนี้ยคือเหมือนมีชีวิตที่ไปได้ดีคือแบบเออเป็นบทเด่น เขาก็เลยคิดว่าเธอคนนี้น่าจะแบบเหมือนเป็นดาวค้างฟ้าเนาะคือไปเล่นละครเวทีที่ไหนคนก็จะแบบกรีกราดแล้วก็ได้แบบบทนำได้อยู่ในคณะละครเวทีที่มีชื่อเสียงได้เล่นแต่เรื่องที่มีชื่อเสียงปรากฏว่าไปเจอเธอเนี่ยเธอไปเล่นเหมือนกับโรงแบบแม่ไรอะอารมณ์เกรดซีแล้วแถมอีกช่วงหนึ่งก็คือหลังจากที่เล่นละครเนี่ยก็รีบกลับมาทำงานที่สองก็คืออยู่ในบาร์คือหลักๆจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้มาขอความช่วยเหลือแต่แรกแต่ว่าผู้ชายเนี่ยเห็นก็เลยเหมือนกับตามไปนั่งดูเพราะจำได้ไงจะตามจำได้ก็เลยตามไปนั่งดูชีวิตเธอแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมชีวิตเธอกลายเป็นแบบนี้ทั้งที่จริงๆแล้วอะตอนที่เหมือนแฟนเขาตายหรืออะไรเงี้ยคาดว่าคนนี้คงแบบโหไปต่อรุ่งเรืองแต่หน้าเธอดูมีความทุกข์หน้าเธอดูแบบไม่อยากให้เขาจำได้ แล้วเขาก็เลยเหมือนกับชวนเธอนะชักชวนว่าแบบคือไหนๆเนี่ยมันจะมีมิตินึงก็คือว่าต่อให้เราต้องเอาเงินทั้งหมดในชีวิตเราเนี่ยนะที่เรามีของตัวเราเองเนี่ยมอบให้เพื่อเขียนบทเปลี่ยนชีวิตก็จริงอะแต่ว่าดูแล้วเธอไม่น่าจะมีอะไรเสีย ก็เลยเหมือนกับมาตามดูเธอตามดูชีวิตเธอแล้วในสุดเธอคนนี้ก็ตามคำเชิญก็ตัดสินใจที่จะขอเปลี่ยนชีวิตแต่ห้วงขณะที่กำลังจะขอเปลี่ยนชีวิตเนี่ยเรื่องมันดันเฉลยว่าเอ้าเวรและความทุกข์หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเธอเนี่ยคือเพราะเธอก็เหมือนเป็นปมหนึ่งอะทำให้เธอไปไม่สุดกับชีวิตแต่เป็นปมที่เกิดจากการที่เธอไปทำร้ายแฟนเก่าเขา ดังนั้นตอนที่เขียนบทเนี่ยมันก็เป็นเอกสิทธิ์ของคนเขียนบทอ่ะถึงแม้ว่าเราจะบอกคร่าวๆด้วยนะว่าเราอยากจะมีชีวิตนี้แต่ตอนเขียนบทแล้วทำส่งให้ผู้กำกับเนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนบทได้จะเปลี่ยนให้เธอตายแทนแฟนเขาไหมหรือจะเปลี่ยนบทจากเดิมที่เธออยากเป็นอยากเป็นดาวค้างฟ้าเนี่ยให้ไปเป็นบทแห่งความยากลำบากอย่างไรคือตรงนี้มันจะเป็นตอนจบที่เหมือนกับเป็นบททดสอบชีวิตนะของหนึ่งความยุติธรรมในคำถามนะทุกท่านความยุติธรรมมันควรจะเป็นแบบไหนมันควรจะตาต่อตาฟันต่อฟันหรือสองการให้อภัยแต่การให้อภัยมันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเขาควรจะดีหรือเปล่าสมมตินะนี่คำถามเฉย หรือเป็นให้อภัยแบบชั้นเลิศนะคะ อ่ะตรงเนี้ยเป็นคำตอบที่เรารู้สึกว่าตรงเนี้ยพล็อตน่าสนใจสุดเลยในบรรดาสามเรื่องเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องไฮไลท์ของทั้งคนเขียนบทแล้วก็เฉลยไปในกรณีหลายๆอย่างนะคะกับองค์กรอั้นจุ๋ยบอกท่านเลยว่าเอ้ยเรื่องนี้สนุกดียังไงก็ฝากนะสำหรับใครที่สนใจอ่านพวกแนวแบบแฟนตาซีนิดๆเนาะที่ร้านอูคิกิมีคนเปลี่ยนชะตาชีวิตให้คุณได้แต่ถ้าถามว่าพออ่านแล้วแบบเฮ้ยนึกถึงชีวิตตัวเองไงว่าอยากเปลี่ยนเผอิญพอมันเป็นแฟนตาซีแต่แรกอะเราก็จะไม่นึกถึงว่า <laughs> ถ้าชีวิตเราเปลี่ยนได้มันจะเป็นยังไงคือเรานึกไม่ออกนึกออกไหมต่อให้จินตนาการนะทุกท่านเพราะมันเลยเหนือจากข้อเท็จจริงไปอะไรแบบเนี้ยนะก็อาจจะแจ้งไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งเนาะโอเคค่ะทุกท่านขอขอบคุณมากเลยที่แบบอยู่ฟังกับเราจนจบรายการเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ Infinity Books สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า